คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ มาดูใบแรกนะครับผม ดับบนนะครับผม ของอาจารย์แอดเบิลเบิร์ดบานนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผม ให้ดับเก้านะครับหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ดับผ่านนะครับ ของอาจารย์เบิ้มนะครับ งวดนี้อาจารย์เบิ้มเบิกบานให้ดับสามนะครับ ดับสามบนนะครับ งวดนี้ ดับขาดบนสามนะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับขาดล่างนะครับ ของอาจารย์เฉินหลง JK นะครับผม งวดนี้ให้ดับล่างนะครับสามนะครับผม เป็นงวดที่สี่สิบหกแล้วนะครับ ของอาจารย์นะครับ ดับล่างนะครับสามนะครับ ของอาจารย์เฉินหลงนะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับขาดล่างนะครับผมเจ้าสัวพันล้านนะครับ วี ไอ พี นะครับผม งวดที่แล้วให้ดับสองนะครับ ผ่านนะครับหวยออกสามแปดนะครับ งวดนี้อาจารย์ให้ดับสามล่างนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์พลอยนะครับผมเครดิตนะครับ มาดูอีกใบครับผม ของอาจารย์เฉินหลงนะครับ JK นะครับผม งวดนี้ให้ดับบนนะครับผม ร้อยหน่วยนะครับผมให้ดับบนสองนะครับ งวดนี้ให้ดับสองบนนะครับร้อยหน่วยนะครับ ไม่มีสองมานะครับผม ดักร้อยก็ดัก หลักหน่วยนะครับผม มาดูอีกใบครับผม ของเขยมังกรนะครับ งวดนี้ให้ดับบนนะครับผมทุกหลักนะครับผม หกนะครับผมดับบนหกนะครับสิบหน่วยบนหกนะครับ เคยมังกรนะครับผม ดับสิบหน่วยบนหกนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผม ของรัตดานะครับผม งวดที่แล้วให้ดับหนึ่งนะครับล่างนะครับหวยออกสามแปดดับผ่านนะครับ สถิติแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับ ของรัตดานะครับผมงวดนี้ให้ดับสองล่างนะครับ ดับขาดล่างสองนะครับ สิบหน่วยล่างนะครับงวดนี้ไม่มีสองนะครับ มาดูอีกใบครับผมของราชาดับนะครับผม งวดนี้ราชาดับให้ดับล่างนะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็ห้านะครับ ดับขาดล่างนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ดับขาดล่างห้านะครับงวดนี้ ของราชาดับนะครับ ไม่มีหนึ่งไม่มีห้านะครับ มาดูอีกใบครับผม ของอาจารย์โซยุนะครับผม รับกินสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้ว ไม่ผ่านนะครับหลุดนะครับผมหวยออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ งวดนี้ให้ดับ หนึ่งศูนย์นะครับผมหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสามนะครับหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบนะครับผม ดักร้อยนะครับไม่มีเก้านะครับงวดนี้ของแอดดาวนะครับ ดับร้อยบนนะครับ ของแอดดาวนะครับผมงวดนี้ไม่มีเก้านะครับ มาดูอีกใบครับผมดับสิบ บนนะครับดอกแก้วนะครับ งวดที่แล้วให้ดับห้านะครับผม หวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับไม่ผ่านนะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้วหลุด งวดนี้ให้ดับสิบบนนะครับสามนะครับ ดับสิบบนสามนะครับผมของดับสิบดอกแก้วนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับหน่วยดอกชบานะครับผม งวดนี้ให้ดับบนห้านะครับ ดับหน่วยนะครับ งวดที่แล้วให้ดับสามนะครับ ไม่ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับดับผ่านนะครับผม งวดนี้ให้ดับหน่วยห้านะครับบน หลักหน่วยไม่มีห้านะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผม ดับสิบนะครับรักแรกพบนะครับผม งวดที่แล้วให้ดับสิบนะครับห้านะครับผม หวยออกศูนย์ห้าหนึ่ง ไม่ผ่านนะครับหลุดนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ให้ดับสิบบนนะครับเจ็ดนะครับ ดับสิบบนเจ็ดนะครับรักแรกพบนะครับ งวดที่แล้วให้ดับห้านะครับหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งไม่ผ่านนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมดับร้อยแปดปีนะครับผมของแอดสตังนะครับผม งวดนี้ให้ดับร้อยเจ็ดนะครับ ดับร้อยเจ็ดไม่มีมาให้เห็นนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของคนบนฟ้านะครับพารวยนะครับผม วันนี้ให้ดับสิบหน่วยบนนะครับดับสิบหน่วยบนเจ็ดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ท่านผู้ชม ดับเจ็ดนะครับ มาดูอีกใบครับผมของว่านนเรศวรนะครับผม งวดนี้ให้ดับสิบหน่วยบนห้านะครับ ดับสิบหน่วยบนห้านะครับผมงวดที่แล้วให้ดับสิบหน่วยบนเก้านะครับหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับสิบหน่วยบนห้านะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ของแอดพิมมี่นะครับผม งวดที่แล้ว ให้ดับ สิบล่างนะครับสองนะครับผม หวยออกสามแปดนะครับผมผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับสิบล่างแปดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับหน่วยล่างนะครับ ของแอดพิมมี่นะครับผม งวดที่แล้วให้ดับหนึ่งนะครับ หวยออกสามแปดนะครับผ่านนะครับผม งวดนี้ให้ดับหน่วยนะครับห้านะครับ ไม่มีห้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบครับผมของใบเขียวนะครับดับบน ดับสองตัวบนนะครับผม วันนี้ให้ดับสองตัวบนมานะครับห้าหนึ่งนะครับหนึ่งห้านะครับ หกสองสองหกนะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับแปดสี่สี่แปดนะครับ เก้าห้าห้าเก้านะครับ ศูนย์หกหกศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับสองแปดแปดสองนะครับ สามเก้าเก้าสามนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ดับสองตัวบนนะครับงวดนี้ มาดูดับสองตัวล่างนะครับ ของใบเขียวนะครับผมงวดนี้ให้ดับสามแปดนะครับ แปดสามนะครับผมสี่เก้าเก้าสี่นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ สามแปดแปดสามนะครับ เก้าสี่สี่เก้านะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะครับงวดนี้ให้ดับขาดล่างนะครับ ดับสองตัวล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ